เอาใครทำมันอีนี่เลยไม่ให้มันกัดทำนี่เลยเนี่ยฮะ มันกัดเลยให้มันกัดเลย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 
จับ เออ ลงอ่าง
ปี
ดูฟาร์ม
แล้วแบบ
เตอร์เลยกัดมันเลย
ปูนาครับ
ปีเตอร์เลยกัดมันเลยกัดมันเลย
มาสเตอร์ปุ้ยฟาร์มบุรีรัมย์
จับดูหลายพัน
<laughs>
บ่อนี้จับบ่อย
หลายอยู่เนาะอันนี้ อันนี้พันธุ์หยังครับ
พันกำแพงครับ
กำแพง
แพงกับประเทศผสมกัน
อืม มาสเตอร์ปุ้ยฟาร์มบุรีรัมย์ ครับมาแวะชมกันได้
ตัวแม่มันตัวใหญ่
อืม
มันเป็นตัวผู้
ตัวแม่ตัวใหญ่กว่าป่ะ
ว่า ตัวผู้ตัวใหญ่ก็มี
อ๋อ ครับมาแวะชมกันได้นะครับ ที่มาสเตอร์ปุ้ยฟาร์มบุรีรัมย์ฟาร์มปูนาครับครบวงจร ครับ เลี้ยงง่ายๆ
แถมแค่เทียตายเลยครับ แถมเทียเทียกันมันตาย
อันนี้แม่พันธุ์ นี่มันมีลูกใต้ท้อง เอามันเอาอย่างใส่ทั้งรางครับเนี่ยมันคือเป็นบัก
ไป
นี่
เอาไม้รองไว้เพราะมันเทปมันเทปพื้นบ่นี่ไหม
อืม อ๋อ
ธรรมดามันต้องนี่
ให้ให้มันเอียงให้พุ่นบ่ครับเนี่ย
ผมสั่งเขาเทเอียงมานี่ฟังเดียวให้น้ำออกฟังหุ่นฟังเดียวไง
โอ้
แต่คนป่าไม่ได้ไม่ได้ตามที่บอกไว้
เสมอบ่ เสมอเฮ็ดเสมอ
เสมอมันเลยน้ำมันเลยนี่เนี่ย
อืม
นี่ไปเลย เด็ดที่ไหนนี่
ครับมาแวะชมกันได้ครับ อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์
อันนี้ไปมันพร้อมมันผสมแล้วมันพร้อมตั้งท้องแล้ว
ตำบลเมืองแฝก อ๋อผสมแล้วบ่ครับตอนนั้น
ครับเนี่ยมูนี่ผสมเพราะว่ามูนี่มาก่อน เป็นชุดแยกออกจากมูนี่ละ ที่ตัวนี้ตัวผู้
ไหนครับ
ตัวใหญ่อย่างนี้ตัวผู้
อืมตัวผู้ ท้องมันจะเป็นแหลมๆ
เออ อันนี้ตัวแม่ตัวแม่
ตัวแม่อ่ามันตัวมีแหลมอยู่ท้อง
เออ
นี่ครับ
มูนี่ที่ท้องแล้วตัวผู้ ก็มีตัวแม่แต่บอล หาตัวผู้พบบอล
อืม <laughs> ตัวแม่เลย
เอ๊ะตัวแม่มันหลายเนี่ย
นี่เป็นที่อยู่อาศัยครับปูมันก็อยู่ข้างล่าง
มีน้องบัวนะ ผู้ใดพักตอนยัง
อ่ะอย่าลืมติดตามนะครับ ทางช่องหัวหยองสมองหยิกนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะครับอย่าลืมมาแวะชม ที่บ่อมาสเตอร์ปุ้ยฟาร์มปูนาบุรีรัมย์
เออก็ลอกคราบอ่ะนี่เห็นไหม
อืมลอกขา
ยังไม่แข็งเนี่ยเอามือจับนี่
อืมนิ่มมันวะครับเนี่ย อ๋อลอกให้ให้ลอกมาครับเนี่ย
เพิ่งจะลอกคราบออกมันลอกออกแล้วมันก็แข็ง
อ๋อหัวตะลอกออก อ๋อครับ
แยกกันละมูน
ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ
มูนกินตาย